หนูก็ตรงนี้ไฟ
โดนทุกคนนะเนี่ย
ใบก็ว่าอ้วน
อย่าไปเชื่อไบร์ท
ใครบอกอ้วน
หนักสุดนี่คือไบค์ใช่ไหมที่ว่าเนี่ย
ไปบอกอ้วน
ไบร์ทบอกเน็ตอ้วน
เออใช่วันนั้นแหละ
แล้วเน็ตหน้าบาง
เดี๋ยวจัดการ ไบร์ทเลยจะให้ผอมแค่ไหน
ไม่ใช่ เออเดี๋ยวก็ว่าเน็ตผอมแล้วพอมาอยู่มาทัก
เน็ตจะผอมกว่านี้เลยเชื่อพี่เหอะเดี๋ยวกำลัง
ไม่ใช่คือ ตัวเน็ตยังเท่าเดิมไงแต่คือ
ไม่ได้เอากล้องมา แก้มออกว่างั้น
หน้า เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกินขนมเยอะมากเลยอ่ะ
ก็วันหลังให้ไบค์ทั้งหมดเลยขนมอ่ะ
โอ้ย น้องอ้วน ไม่เอาใบ
ไว้ก็เยอะเหมือนกันแหละ
ใบพอมอถ่ายข้างหน้าแล้วอืดแล้ว
เสียว นี่ลงในคลิปหมดแล้วมันเสียงแล้ว
ไม่แต่น้องเขาอืดพอแล้ว
แม่ไบแม่ไบ
ไม่เดี๋ยวไม่หล่อวันนี้
ใช่ไง
แค่นี้แหละกำลังน่ารัก
คือยิ่งช่วงเวลารถติดเนี่ย
ช่วงนี้ต้องใช้งานใช้แรงเยอะกินไปเถอะ
อีขนมสับปะรดแหละ
โหขับรถก็อ้วนสิ
หมด ทั้งกล่องเลยนั่นแหละ
โอ้โห
เนี่ยซื้อข้าวโพดมาให้
2-3 อาทิตย์ที่แล้วอะ2-3 อาทิตย์ที่แล้วแบบเวลารถติดอะกินจนหมดคนเดียวอะ
แต่เน็ตออกหน้าเฉยๆใช่ป่ะ
ก็ดูอีกตัวเท่าเดิมไหมอะ
ตรงอื่นนะ
ผอมจะตาย
เออของเล็กจะตาย
แต่หน้ามันบานไง
ไม่อยากจะถ่ายให้ดูแล้วหน้
คิดเองมันนะคิดเองนะ
ไม่คิดเอง
าเนทบันแล้วหน้าพวกพี่
คือถ้าอย่างเนี้ยอ้วนอ่ะเนี่ยไม่มีใครผอมเลยทั้งหมดอ่ะ
ไม่ใช่จริงๆเนี่ยมีแก้มขึ้น
ออกกำลังกายก็เยอะไม่ใช่เหรอวิ่ง
ใช่เนี่ยก็ยังงงอ่ะ
เนี่ยกำลังสวยแล้วเนท
วิ่งวิ่งวันละกี่ชั่วโมงวิ่งอ่ะที่
ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงค่ะ
หมูเยอะนะ
คือวันไหนที่แบบมีไม่มีเวลาแบบอย่างเช่นกลับถึงบ้านประมาณสัก2
ไม่มีอะไรไม่มีงาน
ทุ่มใช่ไหมคะ
อืม
ก็วิ่ง ถึง3 ทุ่มพอไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับแล้ว
ก็นานนะวิ่ง
ก็นานอยู่ก็สลับวิ่งกับซิทอัพ เนก็ไม่รู้ว่าเพ
ใช้แรงเยอะจะตายละครเวทีอ่ะ
ราะว่าเนทอ่ะ
กินหวานกินหวาน
กินขนม
เออ
น้ำตาล
ไม่เลย
กินน้ำอัดลมเปล่า
ไม่
น้ำตาล
ยุ่งกับน้ำอัดลมเลย
ดีมาก
น้ำเย็นก็ไม่กิน
น้ำตาลกินไหม
อืมไม่
อืม
ไม่มีเลยจริงๆไม่มีเลย
แล้ว
แล้วน้ำตาลนี่กินแต่ไซรัป
จริงนะ
แล้วเนี่ยถามจริงนะเนทกินอะไรบ้างอ่ะ
โอ้โห
ส่วนมากจะกินแต่ขนมเดี๋ยวนี้
อย่าไปกินจุกจิกของขนมจุกจิกสิ่วก็ขึ้นอย่าไปกิน
ใช เออ
เปลี่ยนผลไม้แทน
เตือนเฟรมหน่อยดิสิวอะ
เป็นไร
ผลไม้ก็อย่าไปกินพวกที่มีแป้ง
บอก บอกเฟรมให้หน่อย
ทำไมอ่ะเออ
พวกนั้นน่าจะสิวขึ้น
มันเพิ่งรักษานี่
จริงเหรอ
กำลังจะหายอะไรอีกอะ แม่ลูกตลกอีกแน่ๆเลยเนี่ยหัวเราะคิกคักอยู่คนเดียว
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เอาเหรอ
แม่ไปข้ามคุยอะไรอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ยกถ่ายปุ๊บมา เอาของมาให้น้อง
ดักไว้ก่อนดิ
ทำอะไร
บอกให้ปิดสัญญาณมือถือ
เมื่อก่อนมันหายไปแล้วเริ่มสิวนี่มาเห็นรูปวันนี้ทำไมเฟรมสิวเยอะจัง
ต้องเห็น เนยว่าน้อยกว่าครั้งแรกที่เนยเจอแรกๆอีก ต้องเห็นตอน
แพ้เครื่องสำอางใช่ไหม
ต้องเห็นตอนที่อยู่
โรงเรียน มีไหม
โอ๊ย
อย่างนี้เหมือนกัน
ดูหน้าเนยกับหน้าเฟรมโรงเรียนเนี่ย
จริงไหม
แต่พอเข้า AF มาชีวิตเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน
ทำไม
สิวไม่รู้มาจากไหนบัวบัวบัว
ชีวิต
มันมาพร้อมกับนั่นแหละ
อ๋อแสดงว่าไปอยู่ขอนแก่นหน้าใสกว่านี้
จริงนะขนมจุกจิกอะ สิวขึ้นก็ได้อะไรก็ได้นะ
โอ้ยเฟรม เฟรมเป็นผู้ชายหน้าใสมาก
งั้นเฟรมต้องกลับอยู่ขอนแก่นแล้ว
ไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้แต่ง
ไม่ไปกินอย่างอื่น
ก็ไบร์ทบอกด้วยไง
หน้าไง
อ๋อ
ว่าอ้วน
ไหน
แต่ก่อนหนู
สำอาง
แก
ไม่ได้แต่ง
เยอะ
นี่ไปจริงๆเลยว่ะ
หน้าทุกวันก็เลยไม่มีสิว
จัดการนี้
นอนก็ไม่เคยดึกด้วย
เออ กินผักละกันกินผักกับผลไม้กินเยอะ
ละครเวทีร้องเพลงเยอะป่ะได้ร้องเยอะไหม จองแถวได้นะ ต้องหลายเพลงนะ
เอาเลยค่ะ หลาย
ไม่มีพูดเลยดีกว่า
ไม่มีพูดมีแต่ร้อง
เอาละครเหรอนี่ไง musical ไง
ละครร้อง
สามเพลงถึงไหม
อย่าลืมไปสตาร์สเตจด้วยนะ
สามเพลงโอ้ยทำงาน
วันที่อะไรนะที่สองปะ
โอ้ยอ่ะไม่ไป
ไปเลยนะ
สตาร์สเตท
อ่ะต้องช่องสามเลยนะช่อง
สตาร์ ช่องสามด้วย
น้อง
สาม
โอ้ดีอ่ะ
แขมนู่นคนละฝั่งซีกโลกเลยนะเนส
สตาร์สเตจ
โอ้ยแต่ต้องตั้งช่องสามเลยนะนานๆทีจะได้ไปเด
ต้องลาใช่ไหม
้
วันไหนอะวันธรรมดาเหรอ
สตาร์สเตท
2 ตุลาค่ะก็วันบวงสรวงวันบวงสรวงสุนทราภรณ์แหละ
วันธรรมดา
แต่หนูไปนู่นต่อแล้วหนูก็กลับมาวงแล้วหนูก็กลับมา JSL อีก
อยากไปถ่ายรูปมากเลยไม่ถ่ายนาน
ไปเธอได้ไปดูแบบ sample ของ
เนสบวงสรวงก่อนหรือไปนู่นก่อน
บวงสรวงก่อนค่ะ
วันจันทร์
ไม่ให้เกินบ่ายไม่เกิน2
ส่วนใหญ่เขา
โมง ก็นั่งรถตู้ไปต่อ
อ่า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 ให้หนึ่งวัน
ต้องขึ้นทางด่วนแล้วแหละ
เย่ รถตู้บริษัทพาไปใช่
อยากรู้แน่
ไกลอ่ะ
ไกลก็ไปเถอะ
ตีเช้า เช้าไปบวงสรวง
หนูเคยไปไหมหนองแขมอ่ะ
จะบอก หนูเคยไปตั้งแต่ตอนสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ได้แสงจากอะไร
โอ้โห นั่นแหละสุดยอด
ได้แสงจาก
ไกล
ไกลมาก
แต่หนูใฝ่ฝันมากนะ ไปเถอะช่องสามนู่น
ว่า ได้ร้องกี่เพลงบอกก่อน
เป็นเพลงโชว์
สาม ไม่ที่ ละครอ่ะ ละครเวทีอ่ะสาม
โอ้ย เยอะกว่านั้น
จริงเหรอ โอเคสองรอบ
อุ้ยสองรอบเหรอ
สองรอบนั่งหน้าสุดนะ
โอเค
มีเสียงเลยนะพี่ปุ๋ย
ถ้างั้นรอบที่เหลือนั่งกลางๆเนาะ
ที่ฮะ
ไม่ใช่เสียงยืนยัน
ที่เหลือนั่งข้างหลัง
ที่เหลือ
ข้างหลังก็ได้ข้างหลังก็ได้
เสียงยืนยันพี่ปุ๋ยไปสองรอบไง
ไม่เป็นไร
ใครอ่ะ
ดูอย่างนี้ผ่านกันน่าจะดีน่าจะใช่
วันนี้จัดคู่ใครอ่ะวันนี้จัดคู่ใครอ่ะเนท
ตอนเมฆไอ้นั่นกัน
นั่งอยู่ขอนแก่น
ใครวะ อ้าวพัดนึกว่าใคร yeah
เนี่ย
เอออินเตอร์
อ๋ออินเตอร์เว้ย
ถ่ายแบบ
วันนี้เนทจัดกับใครอ่ะ
ว่าแล้ว
น้ำผึ้งผสมมะนาว
เอา
น้ำผึ้งผสมมะนาว
เข้ากล้องค่ะ นู่นไง
ค่ะ
พี่ติง อ๋อ
อุ้ยเย็นเลยเหรอ
มัน วางไว้กับน้ำแข็งเฉยๆไม่ได้ใส่น้ำแข็ง
เย็น วางไว้เอาไว้ก่อนละกัน
มาแล้ว
ฟินจ้า
รู้จัก
ลองร้องกับคุณน้ำมนต์ยัง
เขาเป็นพระเอกมิวสิกน้องสมาย
ลองยังสุดยอดมากนะ เนทต้องทำได้นะ
งั้นเดี๋ยวตั้งแต่ไปให้น้องสมาย
โอ้ครูร้องเก่งเก่งมากอ่ะ
ต้องหามุมของนี้ก่อน
พระเอกมิวสิกไง
โอเค